สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Nisakorn ดาววงศ์ รหัสนักศึกษา 16742059 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เรื่องหนี้สาธารณะ เรื่องรัฐบาลแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท การที่รัฐบาลกู้เงินแจก 10,000 บาท ทำให้หนี้สาธารณะถึง 65.74% จากเพดานตามกฎหมาย 70% แต่สัดส่วนภาระหนี้ต่อรายได้เสี่ยงแตะ 33.76% จากเพดาน 35% โดยมาจากการปรับงบประมาณ และแผนก่อหนี้ตามนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงท้ายปีงบประมาณ ครม.อนุมัติการปรับปรุงแผนการบริหารหนี้สาธารณะ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 แผนการก่อหนี้ใหม่ ปรับเพิ่ม 112,000 ล้านบาท จากเดิม 1,030,580 ล้านบาท เป็น 1,142,580 ล้านบาท โดยการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านไปประมาณ 1 เดือน ในกลุ่มผู้สูงอายุ ส่งผลให้การจับจ่ายใช้สอยกระเตื้องขึ้น แต่ยังไม่ฟื้นตัวทั้งระบบ หรือเกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจ ธนาคารแห่งประเทศไทย รายงานภาวะเศรษฐกิจไทยปรับดีขึ้น จากภาคการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ประกอบกับการบริโภคภาคเอกชนดีขึ้น ส่วนหนึ่งได้รับผลดีจากเงินดิจิทัล 10,000 บาท ด้านการผลิตภาคอุตสาหกรรม ปรับเพิ่มขึ้นตามการส่งออกที่ไม่รวมรถยนต์ และอุปสงค์ในประเทศที่ปรับดีขึ้น สำหรับการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวจากทั้งรายจ่ายประจำและรายจ่ายลงทุน อย่างไรก็ตามเศรษฐกิจในบางภาคส่วนยังชะลอตัวจากปัญหาเชิงโครงสร้างและความสามารถในการแข่งขันที่ด้อยลง SCB EIC ประเมินว่าขณะที่โครงการกระเป๋าเงินดิจิทัลใช้วงเงินสูง แต่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไม่เต็มที่และชั่วคราว ส่งผลให้ประเทศไทยอาจมีแนวโน้มชนเพดานในปี 2027 การค้าระหว่างประเทศ สินค้าส่งออก ยางพารา ยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญของไทย โดยประเทศไทยมีปริมาณการส่งออกยางพาราเป็นอันดับหนึ่งของโลกมาตั้งแต่ปี 2534 เดิมพื้นที่เพาะปลูกอยู่ทางภาคใต้ แต่ปัจจุบันพื้นที่เพาะปลูกมีเกือบทุกภาคในประเทศไทย แหล่งเพาะปลูก 5 อันดับแรก ได้แก่ สุราษฎร์ธานี สงขลา นครศรีธรรมราช ตรัง และยะลา ซึ่งยางพาราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทั้งปี ปริมาณการส่งออกยางพาราของไทยในเดือนพฤษภาคม 2567 อยู่ที่ 243,039 ตัน เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วที่มีการส่งออกอยู่ที่ 216,492 ตัน หรือร้อยละ 12.26 โดยยางพารารมควันส่งออกไปญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา เป็นส่วนใหญ่ ยางแท่งส่งออกไปจีนเป็นส่วนใหญ่ น้ำยางข้นส่งออกไปที่มาเลเซียเป็นส่วนใหญ่ ยางคอมพาวด์ส่งออกไปที่อินเดียเป็นส่วนใหญ่ และเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี 2566 ที่มีปริมาณการส่งออก 212,441 ตัน พบว่าเพิ่มขึ้นร้อยละ 14.40% แบ่งตามรายละเอียดแต่ละผลิตภัณฑ์ ดังนี้ ยางแผ่นรมควัน หดตัวร้อยละ 22.48 ยางแท่งขยายตัวร้อยละ 34.19 น้ำยางข้นหดตัวร้อยละ 7.71 ยางคอมพาวด์หดตัวร้อยละ 5.49 และยางอื่นๆ หดตัวร้อยละ 17.23 สัดส่วนปริมาณการส่งออกสะสมเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม 2567 ยางแท่งมีสัดส่วนสูงสุดร้อยละ 51.72 ปริมาณการส่งออกสะสม 783,962.91 ตัน รองลงมาเป็นน้ำยางข้น สัดส่วนร้อยละ 30.28 ปริมาณการส่งออกสะสม 295,825.34 ตัน ที่เหลือจะเป็นยางแผ่นรมควันร้อยละ 10.90 ยางคอมพาวด์ร้อยละ 4.02 และยางอื่นๆ ร้อยละ 0.77 ภาพรวมมูลค่าการส่งออกผลิตภัณฑ์ยางของไทยในเดือนพฤษภาคม 2567 มีมูลค่า 865.63 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นจากเดือนที่ผ่านมา มีมูลค่า 797.80 ล้านสหรัฐ หรือร้อยละ 8.50 โดยที่ยางรถยนต์ ถุงมือยาง ท่อยาง สายพาน ถุงยาง จะส่งออกไปที่สหรัฐเป็นส่วนใหญ่ ส่วนยางยืด ถุงยาง จะส่งออกไปที่จีนเป็นส่วนใหญ่ สินค้านำเข้า ทองคำ ในปี 2566 ไทยได้นำเข้าทองคำที่ยังไม่ขึ้นรูปเป็นมูลค่าราว 7.9 พันล้านดอลลาร์ และส่งออกเป็นมูลค่า 5.9 พันล้านดอลลาร์ ทำให้ประเทศไทยมีสถานะผู้นำเข้าสุทธิเป็นมูลค่า 1,941 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นมูลค่านำเข้าสุทธิที่สูงที่สุดเป็นอันดับ 7 ของโลก โดยจีนนำเข้าทองคำเป็นอันดับหนึ่งด้วยมูลค่า 88,052 ล้านดอลลาร์ ตามด้วยอินเดีย 42,511 ล้านดอลลาร์ และตุรกี 25,701 ล้านดอลลาร์ เมื่อพิจารณาการค้าทองคำที่ยังไม่ขึ้นรูประหว่างประเทศ ประเทศไทย ใน 5 เดือนแรกของปี 2567 พบว่าไทยนำเข้าทองคำที่ยังไม่ขึ้นรูปเป็นปริมาณ 75.4 ตัน โดยแหล่งนำเข้าทองคำที่ยังไม่ขึ้นรูปสามอันดับแรกของไทยได้แก่ สวิตเซอร์แลนด์ ฮ่องกง และออสเตรเลีย